วันนี้สวนสัตว์เปิดแล้วนะคะ เรามาดูสวนสัตว์กันที่นี่ ที่นี่เขาเปิดสวนสัตว์ โอ้มาแล้วไอ้ยะชื่ออะไรคะชื่ออะไรไอ้ยะไอ้ยะจุ๊บจุ๊บสุดนะมาแล้วที่รักมาแล้ว โอ้เขามาต้อนรับ
ออกมาเข้าบ้านมาเร็ว
โอ้มาต้อนรับ โอเค
มานี่เร็ว
มาต้อนรับ
ยังไงก็ได้อย่าให้รองเท้าเรานะ
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋โอเค เชิญเลยค่ะอู้ขอบคุณค่ะ welcome welcome
ดูท่าเขาด้วยนะตอนสวัสดีค่ะนะ
ขอบคุณค่ะ
ใส่ต้อนรับ
โอ้เจ้าของโครงการนะคะ อันนี้ welcome drink ใช่ไหมคะ
โอ้โห welcome drink ไม่น่าละถึงจะแบบ
อัน นี้ให้ฟรีส่วน อันนี้10
อืม
อันนี้
อันนี้
ครับผม
อันไหน
20อันนี้ให้ฟรีใช่ไหมหรืออัน
ไม่ใช่ละ
ไหนอันไหน
ไหนนะ
แต่ตรงนี้
ไหน
อันไหนนะ
อันนี้ให้ฟรีแล้วก็อัน
welcome drink
อันนี้ที่มันปิดเพราะ
นี้
แล้วน้ำด้วยใช่ไหมให้ฟรีใช่ไหม
ว่าปลามันหลงเข้าไปตัวนึงแล้ว
ให้ฟรีไหมน้ำนี่เป็น welcome drink ไหมคะ
เดี๋ยวค่ะ
welcome drink นะคะ ขอบคุณมาก
พี่ว่าเห็น welcome drink หรือยัง
ค่ะ ก็ขอขนมด้วยต้องเอาทั้ง welcome ทั้งขนมนะคะ
เป็นคำดิงนี่พี่กินได้ไหมเนี่ย
เขา based on มาจากความชอบของพี่โจ้นะ
ได้แต่อันนี้ 20 บาทนะ
โอ้ ไม่กินอันนี้
ก็มีทั้งขาย
ขาย
อันนี้คืออะไร
นะคะ
ค่ะ
อันนี้คืออะไร
ก็เรามาเยี่ยมสวนสัตว์โอเคโอ้
น้ำผึ้งมะนาว
มี reception เรียบร้อยนะคะ
เจาะมาโซะมา
แต่เอาซื้อขวดใหญ่
งั้นเดี๋ยวมันเห่า
เน้นชื่อมัตโซะเหรอ
ชื่อมิโซะครับ
ยืดเลย
อ๋อชื่อมิโซะโอเคมิโซะว้าวน่ารัก
ครับผม อืม
เหนื่อยทำงานวันนี้
ครับผม
น่ารักมิโซะ ว้าวโอเค
ปลานี่มีแค่นี้
โอ้ที่ไว้อาหารน่ารัก ไม่ชื่ออะไรคะชื่ออะไรโอ้
เป็นล้าน
โอ
อันนี้
้
คนแย่งกันขาย
อันนี้ห้องตุเต้แน่เลยห้องตุเต้แน่เลย
ห้องนอนอยู่ข้างบนค่ะ
ห้องนอนอยู่ข้างบนตรงนี้เป็นห้องอะไรอะคะ
ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องนึงเลือกนอนข้างล่างหรือนอนข้างบนได้ค่ะ
โอ้
มาม่าอยู่ไหนอะตุ๊เต้
ค่ะเก่งมากเลย
ตัวนี้เหรอตูเต้
ตัวนี้ชื่ออะไรชื่ออะไรนะชื่ออะไรเขา
ก่อนหน้านี้ฉันมาทำงานตรงนี้ ฉันมากรอกน้ำหอม
เอาปะอุ้มให้อย่าตูเต้ได้ไอ้นี่ได้
อืม
ครับผม
ตุเต้จะต้องบริการลูกค้า
หนูอยากทำงานไหนมีน้ำหอมอันไหนขาดแคลนบ้างไหม
โอ้โห
เฮ้ยประมาณนี้แหละ
นี่ไงนี่ขาดเดี๋ยวหนู
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้เหรอ
ทำให้ไหมหนูกรอก
ใช่ครับ
อยากแล
น่าจะ
ให้เลย
ประมาณนี้แหละน่าจะสูงกว่านี้หน่อยเองด้วย
ได้นะเพราะ อันนี้น่าจะประมาณ2 เมตรได้มั้งข้างใต้เนี่ย
นี่ก็ไม่ชนตัวก็ไม่ชนด้วย เฮ้ย perfect
พี่กวางนี่ขาด
แล้วก็ตรงนี้ข้างล่างก็คือทำเป็นโซฟาให้แตงนั่ง
ได้
และโต๊ะคอมโจ้
มันขาดอยู่แล้วเนี่ยหนูกรอกให้ไหม
ฮะ
น้ำหอม
ต้องถาม พี่เอไปไหนละ
โอ้ขอบคุณค่ะ
มี welcome drink เรียบร้อยนะคะ เรามาเที่ยว
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่อันเนี้ยขาย20 บาท
อ๋อค่ะถ้านั้นพอใจเท่านี้ก่อนนะคะ
<laughs> ต้องรับ welcome drink ก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันนะคะ welcome drink ใช่โอ้ สุดยอดมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลย เราแค่นี้ก่อนนะคะ
แม่เจอแล้วเหรอว่าลูกอยู่ในรถ บอกหนูเดินเข้ามาอยู่ในรถ